สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาว่าในเรื่องของ contact lens ค่ะ เพราะว่าสาวๆทุกคนเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะอยากสวยอยากแบ๊วเนี่ยก็ต้องมีการใส่ contact lens บ้างเป็นธรรมดา ยิ่งสำหรับสาวสายตาสั้นแบบไอซ์นะคะ คือ contact lens เนี่ยเป็นสิ่งที่ถือว่าจำเป็นมาก จะให้มาใส่แบบว่า แว่นเป็นคุณป้าเพิงเนี่ยคือแบบว่ามันเชยแล้วมันไม่โอเคค่ะยกเว้นจะเป็นแบบแว่นสไตล์เกาหลีอะไรอย่างงี้แต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยไอรู้สึกว่าการใส่ contact lens เนี่ยมันทำให้สะดวกสบายแล้วก็คล่องตัวมากกว่านะคะ ซึ่งปัญหาของผู้หญิงอย่างไอเนี่ยก็เกิดขึ้นที่เพราะว่านี่เลยค่ะ คือเล็บยาวมาก คือเล็บยาวขนาดนี้แล้วแบบเฮ้ยจะแบบหยิบออกมาจากตาเนี่ยมีขูดตา มีเป็นอันตรายแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอเลยจะมาเล่าวิธีการที่แบบว่าไอไปค้นพบมาค่ะ ว่าวิธีการนี้เนี่ยมันทำให้แบบว่าสาวเล็บยาวแบบเราเนี่ยนะคะ สามารถถอดคอนแทคได้โดยที่แบบไม่เป็นอันตรายต่อตาค่ะ วิธีการแรกเลยนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อน หลังจากที่ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช็ดมือให้แห้ง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการถอดค่ะ ยิ่งแบบว่านี่นะคะ แบบว่าได้ไปทำการต่อขนตามาด้วย โอ้โห พลุงพลังไปหมดทั้งเล็บยาวทั้งขนตายาว คือแบบว่าจะถอดออกมันลำบากมากจริงๆ ก็วิธีการออกไงนะคะ ก็คือเอานิ้วชี้2นิ้วค่ะ นี่2นิ้วแบบนี้นะคะ ดึงออกมาจากตาเราเลยปึ๊บ นี่ ด้วยความง่ายดาย คือมันโอเคมาก โอเคมากนะคะ คือแบบออกจากตามาแล้วเราก็แบบ ฟึบ คือเป็นไงอะคือแบบดีมาก คือแบบว่าออกมา ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่ามันเป็นนิ้วโป้งเนี่ย บางทีเล็บตรงสันนิ้วโป้งตรงนี้ค่ะ มันอาจจะแบบขูดตาเราได้ หรือแบบอาจจะเอาออกมายาก แต่พอเป็นนิ้วชี้2อัน มันเป็นเนื้อ ฟึบออกมา ง่ายมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่ใส่ contact lens แล้วก็ลองประสบปัญหาเล็บยาวไม่รู้จะถอดยังไง หวังว่านี้เนี่ยคงจะช่วยได้นะคะ เพราะว่าไอเนี่ยก็แบบลองมาหลายวิธีมากว่ายังไงดี นิ้ว2นิ้วนี่แหละ work สุดๆค่ะ